GOSSIPบันเทิง5วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องดาราหน้าเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือไม่หรือจะเปลี่ยนไปด้วยเหตุผลอะไรแต่จะมีดาราสักกี่คนที่ใจกล้าออกมายอมรับว่าไปเสริมเติมแต่งมาด้วยมีดหมอแบบว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เหล่าคนบันเทิงเลยต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาสภาพหน้าให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าบางทีใบหน้าจะเปลี่ยนไปแบบไร้ที่มาจนหลายๆคนจับตาว่าไปทำอะไรกับใบหน้ามาหรือเปล่าจะมีใครบ้างที่โดนกระแสข่าวว่าไป modify หน้าใหม่มาไปชมกันเลยค่ะเริ่มกันที่คนแรกพระเอกหนุ่มดาวรุ่งสุดฮอตหนุ่มเคนภูมิภูมิที่เข้าวงการมาโด่งดังเป็นดาวเด่นอยู่ไม่ทันไรก็โดนสกัดดาวรุ่งจนเกือบร่วงเพราะมีมือดีปล่อยภาพสมัยวัยเด็กที่หน้าตาดูพื้นๆบ้านๆซึ่งไม่ได้ฉายแววหล่อล่ำ handsome man อย่างทุกวันนี้ทำให้โดนกระแสครหาว่าแอบบินไกลไปทำศัลยกรรมยกหน้ามาใหม่แบบเต็มสูบที่แดนกิมจิจนถึงทุกวันนี้ก็ยังโดนกระแสนี้อยู่ร่ำไปงานนี้ก็เลยเดือดร้อนพี่เอศุภชัยนักปั้นมือทองที่ปั้นหนุ่มเคนเองมากับมือต้องออกมายืนยันนั่งยันนอนยันว่าไม่จริงไม่จริงน้องเขาแค่ไปดัดฟันมาอย่างเดียวเท่านั้นเองพร้อมกับหนุ่มเคนก็ออกมายืดอกว่าไม่ได้ทำศัลยกรรมที่ไหนมาแน่นอน
ดัดฟันแล้วก็มีออกกำลังกายมี ผมจริงๆผมทำหลายอย่างผมทำเลเซอร์ผมทำทุกอย่างอ่ะเพราะว่าหน้าผมแบบสิวเยอะอะไรเยอะหลายอย่างฮะหน้าผมต้องบิดโชว์ด้วยฮะก็แล้วแต่ก็บิดได้ฮะ เอาฟันออกมาด้วยเลยไหมฮะถอดฟันมาด้วยอ่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไร
ฮะ
อย่างหนุ่มเคนนี่ก็เรียกได้ว่าหน้าตาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่แม้คนเราโตขึ้นหน้าตาจะพัฒนาขึ้นบ้างก็ไม่เห็นจะแปลกเลยนี่คะมาต่อกันที่นักแสดงสาวหน้าคมอย่างสาวแพทณปภาที่ต้องบอกว่าปัจจุบันหน้าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดจากนักแสดงสาววัยใสที่เติบโตมาจากการเป็นเอ็กซ์ต้าแต่ด้วยหน้าตาที่สวยคมเข้มโดดเด่นตั้งแต่ 8 ปีก่อนสาวแพทจึงได้ก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงอย่างเป็นทางการจากละครเรื่องทีเด็ดครูพันธุ์ใหม่จนเติบโตมาเป็นสาวสวยสะพรั่งดังทุกวันนี้แต่ก็ไม่วายโดนกระแสศัลยกรรมเมื่อ 2 ปีก่อนให้เหล่าแมงเมาได้เมากันอย่างมันปากเมื่อสาวแพทให้สัมภาษณ์ออกสื่อด้วยใบหน้าที่บวมเป่งแต่เจ้าตัวก็ออกมาโต้ว่าโนไปอัพหน้ามาอย่างแน่นอนส่วนใบหน้าที่บวมก็เป็นเพราะต่อมน้ำลายอักเสบและเพิ่งไปผ่าฟันคุดมาแต่ที่ทำให้หลายๆคนสังเกตก็คือหลังจากที่หน้าบวมนั้นยุบลงสาวแพทเธอก็หน้าเรียวเล็กเข้ารูปขึ้นเรียกได้ว่าสวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆค่ะมาต่อกันที่ดาราหน้าเปลี่ยนคนต่อมาสำหรับหนุ่มซันพิชยดลเด็กในสังกัดของนักปั้นมือทองอย่างพี่เอศุภชัยที่หน้าหล่อคมเข้มขึ้นจากแต่ก่อนแต่งานนี้หนุ่มซันยืดอกมายอมรับว่าไปทำศัลยกรรมมาจริงๆด้วยการไปทำศัลยกรรมตาสองชั้นกับฉีดโบท็อกที่จมูกไกลถึงแดนกิมจิแต่โชคก็ไม่เข้าข้างหนุ่มซันซะเลยเพราะแทนที่จะหล่อและแหลมมากกว่าเดิมก็กลายเป็นโดนพิษศัลยกรรมไปซะก่อนทำให้หลังผ่าตัดมาหน้าบวมเป่งไม่เหมือนเดิมเรียกได้ว่าเสียโฉมแบบน่าเสียดายงานนี้ทำให้หนุ่มซันออกมาแฉนักปั้นมือทองว่าเป็นคนสั่งให้ตนไปศัลยกรรมอัพหน้าที่เกาหลีโดยพี่เอเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ก่อนแล้วพี่เอจะหางานมาให้จากนั้นก็จะหักค่าใช้จ่ายจากงานที่รับมาให้แม้คิดจะทำศัลยกรรมก็ต้องเสี่ยงที่จะเสียโฉมอย่างนี้นะคะแต่หลังจากที่พิษละลายหายบวมหนุ่มซันก็กลับมาหล่อคมเข้มยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ มาต่อกันที่นักร้องสาวยาย่าหญิงลูกสาวคนงามของตลกชื่อดังอย่างแม่น้อยโพงาม ที่นับวันก็ยิ่งทวีความสวยขึ้นจากเดิมมากๆจนหลายๆคนแทบจะตะลึง ทั้งที่แรกเริ่มเดิมทีแทบจะถอดแบบพิมพ์แม่มาเลยทีเดียว แต่งานนี้สาวยาย่าหญิงเคยออกมายอมรับค่ะ ว่าไปอัพดั้งมาจริงๆ ยิ่งล่าสุดใครที่ follow Instagram ของเธอ ก็จะรู้ว่าเธอมีใบหน้าและรูปร่างที่สวยขึ้นจนแทบจะจำไม่ได้ทำให้หลายๆคนตั้งคำถามเป็น question mark อยู่บนหัวว่าสาวยาย่าหญิงไปทำอะไรมา ถึงได้สวยขึ้นผิดหูผิดตาขนาดนี้ รับรองว่ามีออกงานเมื่อไหร่ก็เตรียมคำตอบกับพี่ๆนักข่าวได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของดาราที่หน้าเปลี่ยนที่เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ แต่การที่คนเราหน้าเปลี่ยนไปก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องผ่านการลงมีดหมอไปซะทุกคน เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการทางความงามล้ำซะยิ่งกว่าอะไร บางคนแค่ออกกำลังกายดูแลตัวเองดีๆ หรือบางทีการแต่งหน้าก็ช่วยให้คนเราหน้าเปลี่ยนไปได้แล้วล่ะค่ะ แต่สำหรับใครที่กำลังคิดจะไปโมหน้าผ่าตัดแล้วก็ยังไง Gossip บันเทิง5ก็ขอให้สวยขึ้นหล่อขึ้นดังใจ ไม่เสียโฉมจนดูไม่ได้กันแล้วกันนะคะ